สวัสดีครับพี่น้องสุขุมสุขคนวันนี้มาอยู่กับช่างอ้อนอีกคือเก่าครับมาครับพี่น้องวันนี้ผมพามากินเมนูตำบักถั่วนะครับผมเพิ่งเลิกงานมานะครับมากินข้าวแลงนำกันอีกคือเก่าครับพี่น้อง ปลาแห้งนะครับได้เป็นปลาแห้งครับตำบักถั่วแซ่บๆเลยครับพี่น้องมื้อนี้นะครับข้าวเหนียวซื้อมานะครับพี่น้องบ่ได้นึ่งมื้อนี้นะครับเลิกงานมาครับนะครับมาตำตั้งแต่บักถั่วกับมาทอดปลามามาครับพี่น้องมาในมากินข้าวนำกันนะครับผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำนะครับแต่งผ้าขาวผ้าน้ำมากินนำกันอีกคือเก่า นะครับโอ้เลิกงานมาครับครับพี่น้องมื้อนี้เบิ่งข้างหลังนะครับแบบมืดแล้วเด้นะครับผมเปิดไฟไว้ซื่อๆ นะครับมันก็เลยอยากชี้แนมเห็นได้จักหน่อยนึงนะครับข้าวเหนียวนะครับได้ข้าวเหนียวมาสองถุงสามถุงพอละนะครับมามามาครับพี่น้องมาเนี่ยขออนุญาตลงมือแล้วแล้วกัน ชุดก็ยังบ่ทันได้ถอดอยู่นะครับมาเนี่ยลองซิมตำบักถั่วมันก่อน อืมเอาโอ้ <coughs> ปลาแบบ ปลารอบแรกนะครับพี่น้องนะครับ รอบที่ว่ามันกินกับแจ่วบองอ่ะ ยังเหลืออยู่ครับแต่ว่ารอบนี้ทอดเอา อืมกรอบ อืม แต่ทอดเนี่ยมันจะกรอบแห้งครับ กำลังไปแล้วนัวๆ ผักอะไรตัวผู้นะครับพี่น้อง กับผักบุ้งสองอย่าง ส่วนเอาเลยครับ อืม กำลังครับ อืมกรอบดี <coughs> จำนับ อืม นะครับเมื่อได้เลิกค่ำมากอะเฮ็ดแนวนี้นะครับบ่บ่ได้บ่ได้นึ่งครับบางทีมันนึ่งแล้วยามมันเด็กนะครับซ้ำสิได้กิน อืม ที่จริงกินต่อกับปลาเนี่ยก็แซ่บ โอ้โห ผักบุ้งกรอบๆนะครับซื้อมาแบบ <coughs> ซื้อมามือตำกุ้งนะครับ กินมาเบิกก็ทำเนี่ย มันกรอบดี อืม <coughs> เปรี้ยว เกลือลงไปหาน้ำ อืม อืมกรอบ ฟังเสียงหย่ำ <coughs> เอากรอบบ่กรอบฟังเสียงหย่ำ อืม เรียกปากแค่ข้างแล้วบ้านะ กินแบบบ่ต้องเอากลางออกนะครับ ตัวนี้เป็นปลาคอนะครับ ปลาคอหน่อย ฮะ เสียงหย่ำเป็นตะแซ่บตะแซ่บพี่น้อง กบกบกบเลย ผักบุ้งกับกรอบปลากับกรอบ ตำถั่วกับแซ่บ อืมตำถั่วจังถือแบบ ห่อที่สาม ข้าวเหนียว ใส่พลังงานหลายนะครับพี่น้องในการทำงานเลย ข้าวเหนียวเบิดสามห่อได้นี่นะครับ กินไปกินมาก็จะเบิดข้าวเหนียวเป็นสามห่อคนได้เลย ตัวน้อยๆหนึ่งปลากันนะ อืม จำน้ำนัว ขอบคุณครับ อืม <coughs> เหลือแต่บักนาวสองตอน <laughs> กับปลาไปน้องข้าวเบิดพอดีนะครับข้าวสามห่อ โอ้นะครับพี่น้องกันเรียบร้อยไปนะครับสำหรับเมนู <coughs> ตำบักถั่วนะครับกินกับปลาแห้งนะครับปลาแห้งเอามาทอดนะครับแบบแซ่บๆเลยครับพี่น้องนะครับเอามาทอดกินข้าวแรกนะครับหลังจากที่ผมเลิกงานมาชุดก็ยังบ่ทันได้ถอดอยู่นะครับพี่น้องนะครับมาหอดนะครับจัดการตำบักถั่วเลยนะครับเพราะว่าปลานะครับมันทอดแป๊บเดียวมันก็ได้กินแล้วนะครับเนาะเอาลงกระทะฮ้อนๆเดือดๆนะครับก็เอาขึ้นได้เลยนะครับเนาะนะครับสำหรับเมนูตำบักถั่วนี่นะครับเอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชม ด้วยดีเสมอมานะครับเนาะคือเก่าครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเบิ่งแล้วถ้ามักหรือว่าถึกใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำแน่เด้อนะครับพี่น้องผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่าบ่สุภาพมื้อนี้ก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะเพื่อเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องนะครับมารอติดตามชมนะครับว่านะครับคลิปต่อไปสิเป็นเมนูอีหยังนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ